ครับ สวัสดีครับ มาพ้อกับตั๋งชาแนล
ถ่าย ถ่ายงานใหญ่ๆพุ่นเนาะ
โอ้ย งานน้อยๆเดี๋ยวนี้
ไอ้จอยละมาจะใส่
มันจะเฮ็ดแอร์บ่จ๊ะ แล้วสิรู้จั่งใดว่ามันได้บ่ได้บัด
ก็เบิ่งเร่งเบิ่งเนาะ มันสิเป็นแนวของมันตัวเนาะ
<laughs>
พอเป็นแนวแล้วเราก็เอาไฟมากะ
เอาไฟมาลอง
เออ
มันคือบั้มเข้าไปแนวนั้นบัด ซนมาซนมาบ่ครับ
แม่น
โอ้ ขาดเบิดนี่ตัว
มันสดพอดี
มันซนน้อยบ่แม่นตินี่ซนแรงเติบตัว ไฟแตกอยู่บ่
แตก
นี่ก็หมุนเบิด ตั้งชื่อคลิปว่ามาดูช่างลองเคาะ นั่นตั่ว <laughs> เบิ่งหน้าช่างใหญ่ครับ เมื่อวานมีวีโก้มาเฮ็ดแอร์อยู่
วีโก้
อืม
รักจำบ่ได้
โอ้ หลายแรงติซั้น
เมื่อวานจะก็มา
เมื่อวานข้อยบ่ได้มา
จำบ่ได้
อืม เบิ่งติล่ะท่าเร่ง เร่งอย่างคัก
ข้อยพ้อพ่อใหญ่คู่สี่เจ้าอยู่
ผู้ใด
พ่อใหญ่รถตู้คู่สี่เจ้าเมื่อวานอยู่อยู่สร้างหมู
<laughs> เอาย้ายค่ายแล้วบ่
เราเพิ่นเอาสะเกิน